รู้สึกว่ากับดักสิหงายท้องพี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่ ว้า ใส่นี่ได้ผลอยู่ นี่ เห็นบ่ ขาซี่เลย เออ ใส่วัยรุ่น ใส่วัยรุ่นครับ นี่ แต้มงามๆ โอ้ พี่น้อง หลังนี้ บักน้อย สองหลังซ้อนปุ้น นอนแอ่งแม่งอยู่ เอา เดี๋ยว หูนี่ออก ตัวน้อย ตัวนี้ว้าย บักใส่ไงแล้ว เออ เป็นไดล่ะ เรียบร้อย นี่ สองหลังติดเลย เรียบร้อย เรียบร้อยอีกแต้มครับ มุนเอเล่ครับนี่ โอ้ ถืกขา จะไปเหลืออะไร น้องเอ้ย เกือบบ่ได้ เกือบหลุด มุนเบิด สรุปผลประกอบการครับ 10 หลัง นี่ สี่แต้มครับ ใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งน้อย เดี๋ยวลูกน้อยหอยสังมาตัวหนึ่ง ใส่กำลังสวยครับ